ทำดีได้ไปรถเบนซ์ไปเครื่องบินถ้าทำชั่วก็จะมีโกสไรเดอร์มาฉุดกระชากวิญญาณไป พูดถึงเมรุสีรุ้งหรือว่าที่คนปกติทั่วไปมักจะเรียกว่าเมรุเจ็ดสี ดั้งเดิมเลยสร้างไว้ตั้งแต่หลวงพ่อพระครูวิริยะกิจจารักษ์ เจ้าอาวาสรูปเดิมท่านสร้างเมรุเอาไว้เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ในการฌาปนกิจศพ ก็เป็นเมรุสี ธรรมดาทั่วไป จนกระทั่งเปลี่ยนท่านเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสรูปเก่าท่านมรณภาพ ก็เป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันคือพระมหาเติมพงศ์สิริจันโท ท่านก็ใช้เมรุเก่านี่แหละมาจนกระทั่งเมรุเริ่มเก่ามีสีที่หมองคล้ำ ก็จะได้เวลาที่จะต้องปรับปรุงบูรณะ ด้วยการทาสีใหม่ แต่บังเอิญท่านก็มีแนวคิดว่าสีเก่าๆเดิมๆเนี่ยมันก็จะซ้ำ ไม่เป็นที่ดึงดูดความสนใจของคน แล้วท่านก็อยากสร้างให้เป็นกุศโลบาย ท่านก็เลยคิดว่าทำเป็นเมรุเจ็ดสีส่วนภาพวาดต่างๆที่มีในเมรุเนี่ย ก็จิตรกรเขาก็เป็นคนรังสรรค์ปั้นแต่งไปตามจินตนาการ อย่างที่คุณโยมไปเห็นมาก็จะมีรูปของเครื่องบิน มีรถเบนซ์มีโกสไรเดอร์อย่างเงี้ยอย่างอย่างพวกเครื่องบินหรือว่ารถเบนซ์เนี่ยก็จะเป็นจำพวกที่ว่ารับส่งดวงวิญญาณ ไปสวรรค์เพราะว่าดวงวิญญาณทั้งหมดตามความเชื่อของเรานะก็คือจะต้องไปที่พญายมราชเนาะเพื่อไต่ถาม ความดีความชั่วต่างๆแล้วก็แยกไปทางสวรรค์หรือทางนรก ส่วน Ghost Rider เนี่ยก็จะนำวิญญาณไปส่งทางนรกนี่เป็นเรื่องของความดีความชั่ว ว่าถ้าทำดีก็ได้ไปดีก็คือได้ขึ้นรถเบนซ์นะเปรียบเทียบง่ายๆเนาะ ทำดีได้ไปรถเบนซ์ไปเครื่องบินถ้าทำชั่วก็จะมี Ghost Rider มาฉุดกระชากวิญญาณไปประมาณนั้นประมาณนั้น
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ในทุกช่องทางนะคะ